ละครคุณธรรมเรื่องคนที่รับผิดชอบคือคนที่น่าเชื่อถือจัดทําโดยเด็กชายกันตพัทอินปาเลขที่1เด็กชายประมัตนาคามุกดาพันเลขที่8เด็กชายปณวัฒน์นมณีเลขที่9และเด็กชายสิวัฒมิตรพันวุฒิเลขที่16นหนะฮ่องรีมื่อไรคุณจะมาเนี่ย นี่ค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะให้นักเรียนนัคะทรธรรายงานส่งในวันพรุ่งนี้นะคะครูไปก่อนนะคะพอดีครูมีุรวจวันเจคุณค่อยทำพรุ่งนี้ไหมวันนี้เป็น,น,น,นปเล่นเกมกันดีกว่าถ้าไม่ทำครูจะว่าเอานะอว่าควรทำเลยดีกว่านะแล้วแต่พวกนายเราไปดีกว่าวันต่อมา วันวานักบินจะทำเรื่องอะไรล่ะคะซ่มกันหมดแล้วในคองดิกไซอัสที่รัค่ะคลิมทำครับนั่นไม่เป็นไรถ้าคุณจะตายก็ไม่เป็นไรยิ่งเสียงร้องเรยกเล่าฟูจิชิโอที่ได้ยินไอลืมทุกครั้ง บอกแล้วต้องทางการบ้านให้เสร็จไม่ถ้าเราไม่รับผิดชอบนานค้างกจ็จะเป็นภาะ <c oughs> ระเราควรทษจริงๆ้องไปเราจะส่งงานให้เป็นเวลาแล้วความรับผิดชอบคือเป็นงานของชีวิตที่จะทำให้ทุหันไว้ใจเราได้